ฮัลโหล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  <laughs> อันนี้ เรามาดูอันนี้กันดีกว่า คือแบบว่าดอกน้องน่ารักมาก เนี่ยดู ชื่อวิทยาศาสตร์ว่าอะไรวะเดี๋ยว vandachostylis หลุยเชอรี่ charm เป็นลูกผสมเข็มญี่ปุ่น กับ อะไรสักอย่างอะเขาแกะหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวข้อมูลจะแปะไว้ให้หน้าคลิปนี่เดี๋ยวเรามาดูดอก ดอกน้องน่ารักมากค่ะ ดูสิ แล้วสีสวยอะสีม่วงสวย เนี่ยดูดิ เอาดอกเต็มเลย เห็นไหม เนี่ยอะ น้องตัวนี้อ่า เลี้ยงง่ายออกดอกเก่งด้วยนะ ดูสีม่วงดูสวยน่ารักอะ ออกดอกเก่ง ดูจากช่อดอกเขาสิอ่าเนี่ยนะอันนี้ช่อใหม่แล้วก็นี่อันนี้คือช่อใหม่ที่กำลังแทง นี่ช่อเก่าเพิ่งเพิ่งโรยอันนี้ช่อเก่าเนี่ย เนี่ยช่อเก่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่ขอต้นเดียวนะต้นเล็กๆด้วย ช่อดอกที่ออกไว้ต้องมีตั้งเก้าช่อ อลังการมากแม่ นี่ ดูน้องสวยจริงๆ นี่ ดอกสวยน่ารักค่ะ สีม่วงแบ๊วๆ และเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แต่น่ารัก น่ารักจริง เลี้ยงง่ายออกดอกเก่ง สาวกสีม่วงสายสีบลูนี่คือแบบว่าไม่ผิดหวังค่ะ มาชุดนี้ เก็บส่งเวียดนามเก็บส่งต่างประเทศไปเยอะแยะแล้วนะคะก็เลยเหลือหน่อยเดียว ถ้าใครสนใจนี่คือต้องรีบจองนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ตัวนี้ราคาไม่แพง ออกดอกทั้งปี ตัวนี้ออกดอกทั้งปีนะคะอยู่ที่ไม้ละร้อยแปดสิบบาท ร้อยแปดสิบบาท ดูสิ น่ารักมาก ราคาไม่แพงนะคะร้อยแปดสิบบาท นี่ สวยมากเลย ตึ๊บอ้อย นี่ดูสิ โอเคก็ยังไงเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสั่งซื้อกันได้นะบ๊ายบายจ้า